นี่ตอบแทนบุญคุณแม่เหรอที่แม่หาอะไรให้กินเหรอลูก นวดใหญ่เลย ตั้งใจนวดมากเลยนะคะเนี่ย หน้าตาแบบว่าจริงจังมากไปเรียนนวดมาจากไหนเนี่ย ลูก โอ้ไม่หยุดไม่หยุด นวดเก่งจังเลยอ่ะลูก ต้องการอะไรอ่ะลูกฮะ นวดให้แม่ใหญ่เลย น่ารักจริงๆน้องมีบุญนะคะ ขี้อ้อนมากนวดใหญ่เลย นวดแบบว่าไต่ระดับด้วยนะคะดู นวด รักแม่จังเลยอ่ะมีบุญ นวดนวดนวดลงไป นวดไม่หยุดเลยนะ ดูสิจะนวดนานแค่ไหน พอแล้วนวดแค่นี้นะคะ มีบุญ มีบุญ เมียวเมียวมีบุญ น้องมีบุญนะคะ ยังนวดไม่เสร็จ เอาอีกนวดอีก ต้องการอะไรอ่ะลูก หน้าตาแบบว่าตั้งใจมาก บริการดีจังเลยลูก ยังไม่หยุด โอ้โห นวดเก่งมาก <laughs> ตั้งใจนวดมากเลยนะคะเนี่ย เก่งมากลูก นอนได้แล้ว ไม่ต้องนวดละ